ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 3 ของทริปที่เรามานะคะ เที่ยวเมืองจีน เช้าวันนี้เราก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวแล้วนะคะอันนี้ก็คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือวิวภูเขาด้านหน้าโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินทางไปที่อุทยานจิ่วจ้ายโกวนะคะ แล้วเราก็จะ ท่องเที่ยวในอุทยานนะคะเราก็เดินทาง มาถึง ตัวอุทยานจิ่วจ้ายโกวแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะ เดินเที่ยวทั้งวันเลยนะคะ ในจิ่วจ้ายโกวแต่ว่าเราจะเช่าเหมารถบัสของอุทยานนะคะ ในการเดินเที่ยวแต่ละที่ของอุทยาน เพราะว่าอุทยานเขากว้างใหญ่มากเลยนะคะ เป็นหุบเขา หลายลูกเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเที่ยวกันก็คือจะเป็นทะเลสาบแต่ละที่แต่ละจุดเนาะ มีทะเลสาบ มีน้ำตก มีใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยววันนี้ก็เยอะมากนะคะ ทั้ง คนจีนแล้วก็คนไทยที่มาเที่ยวกันในทริปนี้ค่ะ
进客，进客去，要去做回来，需要去过来。你现在往哪里去啊？
ผู้คนนะคะมาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวกันวันนี้
九寨沟景区
วิดีโอ
九寨沟景区
งานมาทางนี้ ที่เราวิ่งอยู่นะเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางไอเขาเรียกว่าสู้เจิ้น เขาเรียกสู้เจิ้นเกา มันมีจุดท่องเที่ยวหลายที่สู้เจิ้นเกาแต่ตอนบ่ายนะครับ เราค่อยมีเวลาค่อยมาเที่ยวนะครับ ตอนเช้านะเราจะไปเส้นสายเส้นขวาก่อน ไอเส้นทางนี้นะครับนะครับผมก็คือไปถึงตัวที่ครับไปตรงที่ถึงทางแยกนะครับจะมีอยู่ประมาณ10หมู่บ้าน3หมู่บ้านนะอันนี้หมู่บ้านแรกนะครับนะครับนะและฝั่งซ้ายมือเราก็เริ่ม มีวิวละนะครับนะ เสือนะครับ ตรงนี้ฮะ ฝั่งซ้ายมือของเรานิ่งมากเลยนะกำลังนิ่งพอดีนะท้ายจับเสือนะครับนะฮะ ไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนตอนไม่เปลี่ยนสีเยอะนะครับ มันจะสะท้อนขึ้นมาไม่ใช่สะท้อนแล้วมองไปข้างหน้ามันเหมือนกับกระจก เหมือนกับกระจกแล้วสีมันว่ามีสีเหลืองสีแดงสีเขียวเหมือนกับ เสือ นะครับเขาเรียกว่าท้าย น้ำมันซึมมาจากไหนครับนะน้ำมันซึมมาจากหิมะละลายนะจะซึมเข้า ซึมมาจากในชื้น
ค่ะทะเลสาบอันนี้นะคะ ทะเลสาบอันแรกก็คือทะเลสาบยาวนะคะ ลองเล็กนะคะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานจิ่วจ้ายโกวนะคะ ซึ่งเกิดจาก การละลายของหิมะบนภูเขานะคะ มีต้นสนมี ล้อมรอบทะเลสาบนะคะ ก็ จะดูสวยงามเพราะว่าจะสะท้อน เป็นทิวทัศน์ที่งดงามนะคะ ของทะเลสาบยาวแห่งนี้ค่ะ
这个山好看，这个山好看，可以雪山配这个，你要挂这个不好看。
那个衣服穿少了，喊你穿棉毛衫你不穿。
ขอนไม้นะคะ ขอนไม้อยู่นิ่ง น้ำใสกิ๊กเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
ตรงเนี้ยสวย ตรงนี้มันได้ ภูเขาหิมะ เปิดตรงนี้ภาพนะ แต่คือปืนยืนอย่างเงี้ยแล้วตาถ่าย
เดี๋ยวเข้ากล้อง เดี๋ยวเข้ากล้อง ค่ะทางเดินในอุทยานนะคะเขาก็จะทำเป็นทางเดินเป็นไม้นะคะ ก็เดินได้ง่ายสะดวกแต่ถ้าหิมะตกก็อาจจะลื่นหน่อยแต่เขาก็จะมีกระสอบมาคาดไว้ตรงกลางเนาะ ถ้าจุดที่อาจจะลื่นอะไรนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะมีของขายนะคะ เราก็เดินได้สะดวกเนาะตามทาง ค่ะจุดต่อไปนะคะเราก็ไปชมทะเลสาบอีกเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อทะเลสาบอะไรนะคะ แต่ก็มีความงดงามนะคะดูน้ำเป็นสี เขียวฟ้าเลยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวผู้คนเนืองแน่นมาก นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะคะที่มาเที่ยวกันนะคะชม ธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็จะมีทางเดินได้สะดวกเนาะเขาทำทางเดินไว้สะดวกเราก็เดินชม เดินนะคะเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ
照得到吧？照水照。这边，站在这个柱子前面。快点，站柱子前面，在这边站，站挡住它，挡住。
มา คุณยืนกัน ไม่มีใครไปแล้ว10อะไร
15ป่ะ
เราจะไปถึงหนูไหม
แม่คะนิ้งแม่คะนิ้งหิมะด้วยหิมะหิมะ หิมะนะคะที่จิ่วจ้ายโกว ค่ะทางเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะคะเขาก็จะใช้ อุโมงค์ด้านล่างนะคะลอดไปนะคะเราจะไม่ข้ามบนถนนจะมีอุโมงค์ลอดนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเที่ยว ยังทะเลสาบ อันต่อไปนะคะ ก็สังเกตว่าข้างทางนะคะ ก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีเป็นบางต้นนะคะ บางชนิดนะคะ แต่ว่าอย่างเช่นต้นสนเขาก็จะไม่เปลี่ยนสีเนาะจะเป็นบางชนิดบางต้นก็ไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรเหมือนกันนะคะ มีสีส้มสีเหลืองอ่อนนะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ ระหว่างทางไปทะเลสาบแต่ละจุด ในเขตอุทยาน จิ่วจ้ายโกวอันนี้นะคะนู่นนะคะ ถ้ามองไปบนภูเขาก็จะเห็นความงามของสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อนของต้นไม้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะรับประทานอาหารกันก่อนเนาะ อาหารก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เข้ามาในตัวอาคาร ซึ่งคน เยอะมาก แล้วก็จะเหม็นกลิ่นบุหรี่มาก เพราะว่าที่นี่ คนจีนส่วนใหญ่เขาจะสูบบุหรี่กันมากนะคะอันนี้ก็คือภายในภัตตาคารนะคะ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์ นะคะ เราก็ไปเลือกตักมารับประทาน ลักษณะอาหารก็จะคล้ายๆกันทุกมื้อ ซึ่งมันก็จะจืดๆนะคะ
ทะเลสาบ สนนะคะ
มันๆนะคะ ก็กินได้นะคะ พอกินได้นะคะ ก็ กินเพื่อให้ <laughs> อยู่ท้องนะคะ แล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อในช่วงบ่ายค่ะ
มาข้างหน้าเลยก็อีกค่ะ
ไปไม่พัดมาที่ทำให้วิวไม่เสีย นะครับ มันรอเราอยู่เนี่ยสังเกตตอนนี้มาแล้วได้ เริ่มแล้วลมพัดแล้ว มันมีคลื่นเล็กๆมันมีตรงเนี้ยมันมีสองเวลาที่สามารถเที่ยวตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้คืออันนี้คือวันนี้คือเป็นปกตินะครับ เราไม่พูดถึงวัน
แล้ว ค่ะขอบคุณค่ะถ่ายวิดีโอใช่ มรกต 哎，不是不是不是。
走走走。过桥左拐。文文走了，赶快啊！
เออนั่นแหละ แต่สีใบไม้มันยังไม่ค่อยชัด นี่แหละอย่างเงี้ยธรรมชาติสวยดี ปีฟ้ากองไข่ ไม่ต้องหันหน้ามาเธอหัน พี่ยังไม่ได้หัน
ก็ชอบถือไม่ใช่เหรอ
ปากเบี้ยวปากบิ้ว นี่ไปนั่งตรงนี้ไปข้าม
一二三，哎，就这个姿势很美哦。
ไกลให้ดูหน่อยสิ กล้องไกลได้
บกทั้งในน้ำด้วย ถ้ามันเปลี่ยนสีหมดมันจะสวยมากเลย น้อง ไอ้น้องมาทางนี้
มาดิ
ไม่บอก
3 2 1 1 2
แอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่าย
เอ๊
มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้กว้างๆเนี่ยมันจะเป็นหางนกยูงนะครับเลยเรียกว่าเป็นทะเลสาบนกยูงแล้วตอนนั้นพี่เขา
ถ่ายวิดีโอมันจะได้เสียงน้ำตกดี
กลัวมันช้าดิ
เนี่ย
ใกล้ชิดมากใกล้ชิดน้ำตก อ้าวลืม
那个景色是你拍的，他那个。
等一下，等一下，等一等一下，我们再拍照。
划定森林防火责任区，确定森林防火责任。
我这还不打电话。
森林防火
อยู่ข้างในไม่เจอไอ้นี่ใครเลย
เห็นแต่วิวแล้ว
กับอันที่อยู่ไปคนเจอไหน
อันนี้สวยกว่า อันนั้นมันน้อยเดียวอ่ะ อันนี้มันแบบ
ยิ่งใหญ่
เออ
ฮัลโหลเอาบรรยากาศตอนที่เดินนั่งก็ได้นะคะ
那就这边了，
การ
เที่ยวน้ำตกไข่มุก นะคะ อุทยานจิ่วจ้ายโกวค่ะ
โคตรน่าล่องแก่งเลยอ่ะ
ไกด์ของเรานะคะไกด์
บางเมืองค่ะ คุณหญิงเนี่ย
33 คนค่าอยู่หนึ่งค่าอยู่
ไปห้องน้ำคนเดียว ยังมีลายบอก
ที่ละทะเลสาบแรดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบสุดท้ายแล้วนะคะ ในอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกว ตั้งแต่เช้านะคะ เราก็ได้ชม ความ สวยงามของภูเขาลำธารน้ำตกและทะเลสาบต่างๆนะคะ ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวนะคะของประเทศจีนนะคะ ซึ่งอุทยานแห่งนี้นะคะเป็นอุทยาน เป็นมรดกโลกนะคะ อุทยานแห่งชาติธารสวรรค์จิ่วจ้ายโกวนะคะของจีนนะคะ ซึ่งมีความงดงามของธรรมชาติต่างๆเนาะ ถ้าเรามาในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเต็มๆนะคะ ก็เราก็จะเห็นความงามของต้นไม้หลากหลายสี สีแดง สีส้ม สีเหลืองของใบไม้ที่ ปลิดปลิวร่วงหล่น ลงไปในทะเลสาบนะคะ แต่ว่า ก็ยังถือว่าเราก็มาก็ยังเห็นความงดงามของใบไม้เปลี่ยนสีอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าเราจะได้เห็น น้ำตกลำธารทะเลสาบต่างๆนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากนะคะ กับการมาอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวนะคะ ซึ่งเขาได้รับฉายาว่าเป็นดินแดนแห่งเทพนิยายนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ ใครที่ชอบ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ รับรองมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ